สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มน้อยรถไถซิ่งอีกเช่นเคยครับผม กับงานคีบอ้อยขึ้นรถหกล้อครับผม มื้อนี้มาเบิ่งรถคีบอ้อยขึ้นรถหกล้อกันครับ อู้ ย้อนแสงครับผม จัดไปเลยเสี่ย 8 ตัน พาพี่น้องมาจวดจาดฟาดบึ้มอีกเช่นเคยแล้วครับผม เป็นไดเสี่ย สบายบ่บัดทีนี้ เอ้ย บ่เป็นหยังดอก เขาก็ซื้อคือเก่าหั่นล่ะ เขาก็จัดเอา
เยี่ยม ตลับเมตรมาวัดหัวเนาะ
อ้อยตอใดก่อนเนี่ย อ้อยตอ 3 อ้อยตอ 3 ก็ยังงาม งามขนาดนี้ เจ้าตอแรกที่ขนาดใด ผมว่ามันปีกายมันยังบ่ดีเท่าปีนี้เด้นะ เดี๋ยวขึ้นเต็มรถคันนี้แล้วก็สิไปขึ้นต่อของผมครับ มื้อเช้านี้ผมเอาไปเที่ยวหนึ่งละ คนงานตัดไว้ให้หลายๆ ก็เลยบอกให้รถคีบมาอีกรอบหนึ่งตอนแลงๆ เด้อซั่นดอก แต่พอดีเรามาคีบอยู่ทางไฮ่ผมพอดี โอ้ย เหลี่ยมตาละ ย้อนแสง มื้อแลงเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอาละครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม มีคันเดียวในหมู่บ้านครับพี่น้อง เอาเงินแต่ละปีเอาบ่หวาดบ่ไหว แต่คีบอ้อยนี่ก็ได้เงินเป็นแสนแล้วครับ ฤดูกาลหนึ่ง ตันละ 70 บาทครับผม ผมสิจัดซะบ่ปีหน้าเหรอ เอามาติดคันน้อยผมเป็นไงพี่น้อง คอมเมนต์ครับ บอกกันได้เลยครับ เอา โอเคครับ คลิปนี้เอาพอหอมปากหอมคอนะครับ